เป็นสีสันที่สวยงามแบบนี้ค่ะ รอให้เขาสะเด็ดน้ำสักครู่นะคะ แล้วเราค่อยมา
แล้วก็ มัดให้แน่นเลยค่ะ
นี่ค่ะ เราก็จะได้ข้าวต้มหัวหงอกนะคะ สีสันสวยน่าทานแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องกินอยู่อย่างลีค่ะ วันนี้ค่ะลีได้นำเมนูข้าวต้มหัวหงอกนะคะ มาฝากทุกๆท่านให้ได้รับชมกันค่ะ เราจะมีขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำอย่างไรบ้าง เราไปชมพร้อมกันในคลิปนี้เลยค่ะ ค่ะ เราก็มาดูวัตถุดิบที่เราจะใช้กันนะคะ มีข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียววันนี้ใช้เจ็ดขีดนะคะ อันนี้ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ มีน้ำใบเตยแบบปั่นแล้วก็กรองออกมา เราจะใช้น้ำใบเตยแบบเข้มข้นเขียวแบบนี้เลยค่ะ มีมะพร้าวขูดขาวค่ะ หรือว่าใครจะใช้เป็นมะพร้าวทึนทึกขูดฝอยก็ได้นะคะ มีถั่วดำต้มสุกค่ะ ก่อนจะนำไปต้มนะคะ แล้วก็แช่น้ำประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ มีกล้วยน้ำว้าสุกค่ะ เราจะใช้กล้วยน้ำว้าสุกแบบงอมจัดนะคะ เวลาทำข้าวต้มออกมาแล้วเนี่ย กล้วยจะหวานค่ะ ใบตองสำหรับห่อนะคะ แล้วก็มีไม้ตอกเอาไว้สำหรับมัดข้าวต้มมัดค่ะ ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะนำน้ำใบเตย เราปั่นแล้วก็กรองออกมาให้เป็นน้ำใบเตยแบบเข้มข้นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะแช่ลงไปในข้าวเหนียวเลยค่ะ แช่ลงไปให้ท่วมข้าวเหนียวเลยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้านะคะ ให้น้ำใบเตยเนี่ย ซึมเข้าสู่ เม็ดข้าวเหนียวให้ทั่วๆค่ะ เราจะแช่ข้าวเหนียวลงในน้ำใบเตยแบบนี้ ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ ค่ะ เราก็แช่ข้าวเหนียวนะคะ ในน้ำใบเตยเข้มข้นแบบนี้ จนครบเวลา สาม ชั่วโมงแล้ว เราก็จะมาเท ลงในกระชอนนะคะ ให้เขาสะเด็ดน้ำค่ะ ค่ะ ค่ะ เราก็จะได้ข้าวเหนียวนะคะ เป็นสีเขียวของใบเตย เป็นสีสันที่สวยงามแบบนี้ค่ะ รอให้เขาสะเด็ดน้ำสักครู่นะคะ แล้วเราค่อยมาห่อกันค่ะ
ค่ะในระหว่างที่เรารอให้ข้าวเหนียวนะคะสะเด็ดน้ำเราก็จะมาปอกกล้วยไว้รอก่อนนะคะ กล้วยของเรานี่ก็จะใช้กล้วยน้ำว้าสุกแบบงอมจัดเต็มที่เลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราทำข้าวต้มออกมาแล้วเนี่ยจะทำให้กล้วยในข้าวต้มมัดของเราเนี่ยค่ะ มีรสชาติที่หวานมากๆนะคะ นะคะ เห็นเปลือกดำๆแบบนี้นะคะ ข้างในก็ยังคงใช้ได้อยู่ค่ะ ยังไม่เน่านะคะ แค่สีเปลือกเขาค้ำแค่นั้นเองค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะปอกไปแล้วก็ ห่อไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะปอกสักประมาณ สามถึงสี่ ลูกก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวปอกสี่ลูกก่อนนะคะ แล้วก็จะห่อไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็มาห่อกันเลยค่ะ ใบตองนี้เราก็ตัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขนาดของใบตองก็จะใช้ประมาณหนึ่งคืบฝ่ามือแบบนี้นะคะ วางไปแบบแบๆฝ่ามือแบบนี้ ค่ะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็จะมีไม้ตอกค่ะ เริ่มห่อกันเลยนะคะ เราจะใช้ใบตองสองชิ้นนะคะ ในการประกบกัน ก็ประกบ หน้าหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ถั่วดำที่เราต้มสุกแล้วนะคะ ไปประมาณสัก เจ็ดถึงแปด เม็ดก่อน วางข้าวเหนียวนะคะ ที่เราแช่ในน้ำใบเตย โรยลงไปบนใบตองแบบนี้นะคะ โรยไปประมาณสองช้อนค่ะ แล้วเราก็ใช้กล้วยสุกค่ะ วางลงไปนะคะ ให้เต็มลูกแบบนี้เลย ระหว่างที่เราวางข้าวเหนียวทับนะคะ เราก็จะหยิบใบตองขึ้นมา ในลัก- ใน- ในลักษณะนี้ค่ะ ก็ห่อห่อใบตองนิดนึงนะคะ ใส่ข้าวเหนียวทับลงไปให้ รอบๆกล้วยเลยค่ะ แล้วก็ใส่ ถั่วดำต้มสุก ลงไปอีก แล้วก็เริ่มการห่อเลยค่ะ ม้วนให้แน่นเลยนะคะ แล้วก็ จับจีบ พับเข้ามาเลยค่ะ เราจะกระแทกข้าวให้ลงในห่อใบตอง เล็กน้อยนะคะ ใส่ข้าวลงไปค่ะ เราจะกระแทกข้าวให้แน่นๆเลยนะคะ แต่ไม่ต้องกระแทกแรงมากนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวใบตองมันจะแตกค่ะ แล้วก็ จับจีบ ค่ะ นะคะ จับให้แน่น แต่ว่าการห่อข้าวต้มหัวงอกอะค่ะ มัดจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเราใช้กล้วยทั้งผงนะคะ ในการห่อ เราเสร็จไปแล้วหนึ่งกลีบเราก็จะพักวางไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ห่อกลีบต่อไปเพื่อนำมาประกบกันค่ะ หลังจากนั้น เราก็ นำมาประกบกันค่ะ มันจะใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้ไม้ตอกในการ รัด ประกบกันค่ะ อันนี้ลีจะใช้ สองเส้นเลยนะคะ เพื่อให้มัน อยู่ เพื่อให้มันแน่นค่ะ แล้วก็ มัดให้แน่นเลยค่ะ ไม้ตอกของลีวันนี้มันเส้นมันสั้นนะคะ จะต้องเวลาทุกคนทำค่ะ จะต้องเลือกไม้ตอกที่ยาวกว่านี้นิดนึงค่ะ รัดให้แน่นเลยนะคะ เวลาที่นำไปต้มอ่ะ น้ำจะได้ไม่ซึมเข้าสู่ข้าวต้มมัดค่ะ วันนี้ลีพลาดตรงที่ซื้อไม้ตอกมาสั้นนะคะเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะไม่พอแบบนี้ อ่ะ เอาให้แน่นค่ะ รัดให้แน่นเลย โอเค เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าข้าวเหนียวที่เราเตรียมมาเนี่ยจะหมดค่ะ ค่ะแล้วก็ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวลีจะนำมาต้มลงในหม้อน้ำเดือดนะคะ อันเนี้ยลีตั้งหม้อจนน้ำเดือดเรียบร้อยแล้ว เราก็นำข้าวต้มมัดของเรานะคะ ลงไปต้มได้เลย แล้วก็ค่อยๆหย่อนข้าวต้มลงไปได้เลยค่ะ เราก็เติมน้ำจนท่วมข้าวต้มมัดนะคะ แล้วก็ปิดฝาต้มด้วยไฟกลางประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะหลังจากที่เราต้มไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็นำออกมาจากหม้อแล้วก็พักให้เย็นค่ะ ในระหว่างที่เรารอให้ข้าวต้มมัดเย็นนะคะ เราก็จะมาทำการผสมมะพร้าวขูดขาวนะคะ หรือว่าใครจะสะดวกเป็นมะพร้าวทึนทึกขูดฝอยก็ได้ค่ะ เราก็จะนำเกลือนะคะ มาผสมให้มะพร้าวขูดขาวเนี่ยมีรสเค็มเล็กน้อยค่ะ เราก็ค่อยๆใส่เกลือลงไปนะคะ มะพร้าวขูดขาวที่ลีใช้วันนี้นะคะ ลีใช้ประมาณสามขีดค่ะทุกคน แล้วก็ค่อยๆคลุก ให้เกลือนะคะ ผสมเข้ากันดีกับมะพร้าวขูดค่ะ ความเค็มของมะพร้าวขูดนะคะ ก็จะช่วยตัดรสหวานที่ได้จากกล้วยน้ำว้าค่ะ ค่ะ เมื่อข้าวต้มมัดเย็นแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะ ข้าวต้มมัดออก เพื่อทำการคลุกกับมะพร้าวนะคะ แล้วก็แกะเลยค่ะ สีสันเป็นสีเขียวแบบสวยงามมากค่ะทุกคน ข้าวก็จะเหนียวหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำ ข้าวต้มนะคะ คลุกกับมะพร้าวได้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราแกะข้าวต้มมัดทุกมัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ คลุกมะพร้าวเลยนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราคลุกมะพร้าวจนทั่วข้าวต้มแล้วนะคะ ทีนี้เราจะนำไปตัดเป็นชิ้นๆ เพื่อนำมาทานกันค่ะ ค่ะ เราก็จะนำมาหั่นนะคะ เพื่อให้เป็นชิ้นๆ ก่อนที่เราจะหั่นนะคะ เราก็นำมีดเนี่ยไปชุบน้ำนิดนึงนะคะ เพื่อกันไม่ให้ข้าวต้มอะค่ะ ติดกับมีด เราก็หั่นได้เลยค่ะ อืม นี่นะคะพอหั่นออกมาเนี่ยเราก็จะเห็นไส้กล้วยอะค่ะเป็นลูกๆแบบนี้เลย ถ้าเราใช้กล้วยที่งอมจัดนะคะในการห่อข้าวต้มเนี่ยเวลาต้มหรือว่านึ่งเสร็จแล้วเนี่ยกล้วยด้านในจะออกเป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะทำให้รสชาติของข้าวต้มนะคะหวานหอมกล้วยน้ำว้าสุกค่ะ แล้วก็ เอามีดไปชุบน้ำทุกครั้งก่อนที่จะหั่นนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้ข้าวต้มหัวงอกนะคะสีสันสวยน่าทานแบบนี้ค่ะ นี่จ้าสีสันแล้วก็หน้าตาน่าทานมากค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าท่านชอบคลิปนี้นะคะลีก็ขอฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลีในการทำคลิปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ